สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีพฤษภค่ะ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะคะ ชาวราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดวันที่ 20 เมษายนถึง 20 พฤษภาคม ก็ ดวงนี้ค่ะเป็นดวงโดยทั่วไป มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นกันนะจ๊ะ โอเค มาดูกันค่ะว่า ชาวราศีพฤษภที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน Eight of Swords ค่ะ 8 ดาบ Ten of Wands ค่ะ 10 ไม้เท้า The Strength Queen of Wands ค่ะ ราชินีถือไม้เท้า แล้วก็ King of Cup ราชาถือถ้วย พฤษภนี่ก็นะ ช่วงที่ผ่านมาคุณดูมีอะไรบางอย่างที่มันเป็นประเด็นกันอยู่ หรือมีปัญหาอะไรบางอย่างที่มันไม่ถูกจัดการแก้ไขสักที แล้วพยายามมาอย่างสุดความสามารถเหมือนกันนะ แต่ว่าตัวคุณกับเขาอะ มีความแตกต่างกันมากจริงๆอะหรือแบบเหมือนคุณพยายามที่จะแบบ ใช้ความอ่อนโยน ใช้ความเบา ใช้ความนุ่มนิ่มในการประคบประหงม หรือ พยายามให้คนคนนี้อยู่ หรือเอาใจคนคนนี้อยู่ตลอดเพื่อให้ความสัมพันธ์ได้ไปต่อ แต่มันค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากๆ ไอ้สาวคนที่คุณคุยหรือถามถึงอาจจะเป็นชาวลัคนาราศี ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรือธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ถ้าสาวว่าคนที่คุณนึกถึงคนที่คุณคุยอยู่อะถามว่าคุณรักเขาไหมคุณรักเขาอะ ตัวเขาเองก็มีความรู้สึกที่ดีกับคุณ แต่ว่ามันมีความแบบ ค่อนข้างแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงอะคนนึงเป็นไฟคนนึงเป็นน้ำเลย ที่จริงมันก็ควรจะอยู่กันได้นะ แต่ด้วยพื้นฐานนิสัย คนนึงใจร้อน อีกคนนึงใจเย็น อีกคนนึงเอาแต่ใจ อีกคนนึงไม่ต้องคอยเอาใจ ขี้น้อยใจอีกอะไรเงี้ย มันจะมีความแบบ ต่อให้บอกว่าไฟกับน้ำมันเข้ากันได้ แต่แบบเอาจริงๆ ด้วยความธรรมชาติของมันอะ มันก็แตกต่างกันมากไงคะ ถ้าสมมติคุณกับเขาน่าจะมี การสานความสัมพันธ์กันในรูปแบบที่ดูเหนื่อยๆ ดูพยายามประคับประคอง แต่โดยใช้ความรักเนี่ยแหละ ในการที่แบบกูรักมึง กูรู้สึกดีกับมึง กูเลยยอมมึงอะไรอย่างเงี้ยมาโดยตลอด แล้วมันมีปัญหาอะไรบางอย่างที่บางทีอาจจะเป็นในเรื่องของนิสัยใจคอ หรือบางทีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มัน ยังคงแบบไม่ได้รับการแก้ไขอ่ะ มันก็ดูค้างๆคาๆหรือคุณรอคำตอบแต่แบบเขาเองอาจจะยังดูเพิกเฉยหรือแบบ ไปต่อแบบเหนื่อยๆยังไงไม่รู้ว่าพฤษภ คนที่ชาวราศีพฤษภนึกถึงนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน Six of Wands ค่ะ 6ไม้เท้า Ten of Cups ค่ะ 10ถ้วย King of Swords ราชาถือดาบ Four of Swords 4ดาบค่ะ Five of Wands 5ไม้เท้า ปัญหาของคุณกับเขานี่มีเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องไหมหรือแบบ รู้แหละว่าจุดประสงค์หรือความต้องการของคุณกับเขาคือการมี commitment หรือการสร้างครอบครัวของกันและกันการมี commitment ที่ชัดเจนแต่ไอ้สว่าคนที่คุณคุยหรือคนที่คุณถามถึงเนี่ย ค่อนข้างเสียใจมากเลยอะหรือแบบเป็นคนที่มีเหตุมีผลอะไรที่ support ตัวเองอะแต่ไม่ได้ support คุณอะแล้วความสัมพันธ์มันก็ดูนิ่งๆไงแต่ว่าอาจจะมีการทะเลาะอะไรกันอะไอ้อย่าเพิ่งหล่นสิลูก อาจจะมีการแบบทะเลาะมีความขัดแย้งอะไรกันในเรื่องทางความคิด พูดอะไรไม่เข้าหูกันแล้วเนี่ยแล้วมาดูขัดๆกันหรือแบบบางที <laughs> พฤษภอาจจะแบบยอมสุดแล้วอะยอมสุดแล้วแล้วก็แบบว่า มันก็ยังมีความไม่เข้าใจกันอยู่ดีและความสัมพันธ์มันก็ดูแบบไม่ได้พัฒนาต่อ ดูบางทีนิ่งๆหายๆ แต่ไปไหมแม่งก็ไม่ไปแต่ไอ้สาวคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบเอาชนะหรือบางทีเวลาอยู่ด้วยคุยด้วยเนี่ยอาจจะแบบใช้อารมณ์แล้วแบบว่าคุยกันไม่กี่คำก็จะมีความขัดใจไม่ได้ดังใจกันอีก แต่คุณกับเขาด้วยความรักที่มีให้แก่กันมันอยากที่จะแบบว่า เฮ้ยถ้าคบกันได้มันก็คบกันได้นะเว้ยแต่แบบ โอ้โหก็ถ้าคบแล้วทำประพฤติตัวแบบเนี้ยเอาอะไรมาคบวะ มันดูเหมือนแบบ ฉันชนะ ฉันทำได้ฉันตัดสินใจแบบเนี้ยคือฉันรู้แล้วว่าฉันต้องทำแบบนี้ฉันลงแบบนี้เธอก็ต้องเข้าใจฉันแล้วก็แบบว่า ฉันเป็นผู้นำนะฉันเป็นคนที่แบบว่า ฉันเชื่อว่าสิ่งนี้ฉันทำมันดีอยู่แล้วเธอก็แค่ทำตามฉันแล้วก็แบบไม่ต้องอะไรมากกับฉัน แต่พูดนิดหน่อยทะเลาะกันก็แบบว่า ดูยาเยือกอะ เป็นความสัมพันธ์ที่อยากจะอบอุ่นนะแต่คนที่คุณคุยแม่งไม่ค่อยอบอุ่นเลยอะ ดูเอาแต่ตัวเองอะ <laughs> คนที่ชาวราศีพูดดีๆสถานการณ์ความรักของชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์65เป็นอย่างไรอะมาดูดิ The Hermit The Hangman Ace of Pentacles ค่ะ1เหรียญ Queen of Cups ค่ะราชินีถือถ้วยแล้วก็ The Devil รักเขาอ่ะเนาะพฤษภคุณมันรักเขาอ่ะคุณมัน คุณมันรู้สึกดีกับเขาคุณมันตัดเขาไม่ขาดหลงไหลแบบอะไรมีดียังไงนะถามก่อนเขามีดีไงไหนพูดดิคือมันเหมือนแบบ <laughs> กูดูละครที่จะแบบว่า โถกูต้องได้ความมั่นคงจากมึงกูต้องได้คอมเมนต์จากมึงว่าแบบกูรู้สึกว่า กูรักมึงไปหมดแล้วอะทั้งก้นบึ้งหัวนมกูเนี่ยเต็มตั้งแต่ตะตุ่มยันมาโคนผมเลยเนี่ยกูทุกสิ่งทุกอย่างกูคิดถึงแต่มึงแต่เพียงผู้เดียวเลยเนี่ยคือแบบ กูรักมึงนะแต่แบบถ้าความสัมพันธ์มึงจะมาประพฤติตัวยังทำตัวเป็นเดวิลกับกูอะเอาจริงๆอะ กูคงไม่เอาคนไม่ดีอย่างมึงอะแต่ถามว่ากูรักไหม รักกูไม่ปฏิเสธหรอกว่ากูไม่รักมึงอะแต่ถ้ามึงจะทำตัวแบบนี้กูว่ามันอาจจะยังต้องนิ่งอยู่บางทีไอ้แต่ว่าพฤษภอะคุณจะแบบว่า ไม่อะไรมากหรือแบบว่าพยายามเก็บตัวอยู่กับตัวเองหรือพยายามถามไถ่ตัวเองหรือความสัมพันธ์มันจะดูนิ่งๆยังไม่ขยับเขยื้อนไปในทิศทางที่มันดีขึ้นน่ะ แต่คุณรักเขาไหมคุณรักเขามากเลยแล้วคุณก็ พร้อมที่จะจริงจังกับเขาไหมคุณพร้อมนะคะขอเพียงแค่ว่าคนคนนี้เลิกประพฤติตัวหรือทำอะไรบางอย่างที่ไม่ดีกับคุณ อาจจะนิสัยที่ไม่ดีหรือความสัมพันธ์ที่มันดูยังดูงงอยู่ถ้าไม่มีการจัดการคุณเองก็ คงจะยังนิ่งแบบนี้อยู่แต่ถามว่าออกไหมคุณไม่ออกอ่ะเพราะคุณรักเขา แต่คุณอยากให้เขาปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างให้มันดีขึ้นไม่ทำตัวให้คุณต้องมาเสียใจอ่ะ มันก็บอกว่าเหมือนคุณนิ่งอยู่ตรงเนี้ย มึงทำตัวดีก่อนแล้วเดี๋ยวกูเปิดประตูให้แล้วเดี๋ยวค่อยคุยกัน แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะด่าเขาแล้วแบบไล่ออกไปจากชีวิตไม่พฤษภคุณรักเขา คนที่อยากจริงจังก็คือเขาเนี่ยแหละ แต่คุณอยากให้เขาแก้ไขอะไรบางอย่างอยู่ก็เลยนิ่งๆแบบนี้มากกว่า อยากอยู่คนเดียวอยากเข้าถ้ำอย่าเพิ่งมาคุยกับกูแต่กูรักโอ้ยรักมากเลย <laughs> ใช่ไหมพฤษภ อย่ามาว่าไงต่อ คนที่ชาวราศีพฤษภนึกถึงอ่ะสถานการณ์ความรักของเขาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์65เป็นไงมาดูกัน The Temperance Ten of Swords กับ10ดาบ King of Pentacle ค่ะราชาถือเหรียญAce of Swords ค่ะ1ดาบ Ace of Cups 8ถ้วย โอเค ดวงห่างนะแต่ความรู้สึกมันมีต่อกันอยู่บางทีคนที่คุณคุยถามถึงเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบว่า ปากกับใจไม่ค่อยตรงกันหรือปากหนักอะไม่รู้เป็นอะไรแดกก้อนหินเป็นอาหารเหรอหนักจังแล้วไงต่อคือ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยมันดูแบบอาจจะสร้างความเจ็บปวดหรือแบบมีความแบบ เจ็บหัวนมแบบแทงหักหลังอะไรมาหรือแบบใช้คำพูดในการทำร้ายจิตใจหรือการตัดสินใจที่แบบว่า ไม่ยุติธรรมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันรู้สึกเจ็บอะนะที่ผ่านมา มีการเดินออกมาจากความสัมพันธ์อะไรกันมาสักแป๊บหนึ่งอะแต่ไอ้สาวว่าคนคนนี้ ด้วยความที่เขาแบบ ให้แต่ว่าเขามีความรู้สึกที่ดีกับคุณอยู่อะแต่เพียงแค่แบบเป็นคนที่แบบไม่ทำอะไรให้เห็นไม่แสดงออกให้ได้รู้ ว่าตัวเองก็เจ็บเป็นนะว่าตัวเองก็รู้สึก เสียใจนะที่มันมีการเดินออกมาหรือมีการเฟดออกมาจากความสัมพันธ์ จากการที่เขานิ่งๆไปคนคนนี้มีความรู้สึกค่ะ และไอ้แต่ว่าเขาเองจะมีการตัดสินใจที่มีการเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมของตัวเองหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองจากคนที่แบบ เป็นคนไม่ฟังใครหรือเป็นคนเอาแต่ใจเขาจะมีความนิ่งขึ้น มันเหมือนกับว่าเขารู้ตัวว่าถ้าเขาไม่มีการถ้าเขาจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างหรือไม่มีการแบบ พูดดีๆมีการแลกเปลี่ยนหรือมีการปรับความเข้าใจหรือปรับปรุงตัวเองอ่ะคนคนนี้จะไม่ได้ความรักอ่ะ ความรักจะต้องมีการ เดินออกมา เขาจะเจ็บปวดนะถ้าเขาไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองหรืออะไรแบบเนี้ยซึ่งเขาเองก็มีการตัดสินใจที่แบบว่าโอเคถ้าความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันเคยล้มเหลวมันสูญเสียมันล้มไปแล้วอ่ะโอเคเขาจะเดินหน้าต่อไปเพื่อที่จะแบบว่าตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่อ่ะ เพื่อให้ได้ความรักที่ดีหรือเพื่อให้แบบความรักที่เขาหวงแหนก่อนหน้านี้มันยังอยู่กับเขาอยู่อะไรแบบเนี้ย เขาไม่อยากเจ็บอะ อะไรแบบเนี้ย จะคอยดูว่าจะเปลี่ยนจริงไหมไพ่อยากบอกแนะนำอะไรนะชาวราศีพฤษภมา The Lover ค่ะ The Sun King of Wands ค่ะราชาถือไม้เท้า Let go Broken Inside Waiting Unlikely No แล้วก็ Remain Positive โอเค สำหรับนะคะชาวราศีพฤษภสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกแล้วก็แนะนำกับคุณนะคะ มัน ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบว่า มันเหมือนมันค่อยๆสะสมเนาะ ค่อยๆสะสม ความเจ็บปวดอะสะสมความเสียใจ ทำแบบนี้แล้วก็ค่อยๆทับถมอะไรกันมาแล้วมันฝังลึกอยู่ในความรู้สึกจังเลยอะมันมีความเจ็บปวดที่มันยังอยู่ข้างในอยู่กับคนคนเนี้ย อาจจะทำอะไรที่ไม่ค่อยโอเคกับคุณอะนะแต่มันมี passion ต่อกันเหลือเกินอะคุณเชื่อไหมคือ เนื่องจากว่านะถ้าคุณกับเขาไม่ได้มีการแบบปล่อยวางหรือแบบ ยังคงแบบ ยังแค้นหรือยังคงฝังลึกในเรื่องของแบบความเจ็บปวดแล้วไม่มีการแบบ ที่จะพูดกันหรือเข้าหากันน่ะมันก็เป็นไปไม่ได้เหมือนกันนะที่จะแบบว่า มามีความสุขกับความสัมพันธ์ใหม่ เอาจริงๆอะคุณกับเขามีความรู้สึกที่ดีต่อกันอะแต่มันจะเป็นไปไม่ได้นะถ้าไม่มีการปล่อยวาง แล้วก็แบบไม่ปลดปล่อยตัวเองว่าแบบว่าเนี่ยมึงทำกูเจ็บอะอะไรอย่างเงี้ยมัน ถ้ายังรักกัน อย่าให้คิดบวกอะค่ะ <laughs> ไม่รู้คิดบวกได้หรือเปล่า ดูแล้ว มันมีโอกาสที่จะสานความสัมพันธ์ในทิศทางที่ดีได้ไหมมันก็ดีได้เพราะว่าดูแล้วเหมือนเขาค่อนข้างที่จะมีการ take action อะไรกับคุณมากกว่าเดิมอะ มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงค่ะมันถึงจะแบบว่าได้รักกันได้คบกันแต่ว่าที่ผ่านมาแต่ว่าคุณเองก็เยอะอะคนคนนี้ก็ทำคุณมาเยอะจริงๆกว่าที่จะเชื่อใจหรือกว่าที่จะไว้วางใจคนคนนี้ได้ไอ้สาวว่ามันก็ไม่ง่ายเหมือนกันแต่ไม่อยากให้คุณปิดกั้นตัวเองอะแล้วแบบฉันเจ็บอะมึงทำร้ายกูแล้วแบบไม่คุยกับมึงอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากให้คุณแบบตัดอย่างนั้นไปซะทีเดียวถ้าปล่อยวางได้นะ เพราะคนคนนี้มันมีความรักคุณอยู่อะแล้วอยากที่จะสานความสัมพันธ์กับคุณบางทีความนิ่งหรือความที่คุณห่างเหินกับเขาไปมีประโยชน์นะคะมันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์เพราะว่ามันจะทำให้คนคนนี้ได้มีการปรับเปลี่ยนตัวเองหลังจากที่เขาอาจจะทำตัวแย่ทำตัวไม่ดีกับคุณน่ะแล้วเขาอยากที่จะแบบมีความสุขกับคุณเพราะว่า ถ้าเขาไม่มีคุณความสุขมันหายไปอะ มันก็เป็นคุณที่เขาอยากที่จะสานความสัมพันธ์หรือดีสำหรับเขาที่สุดที่อยากจะแบบพัฒนาไปถึงขั้นแบบมีคอมมิตเมนต์หรือแบบแต่งงานแต่งการอะไรกันได้เลยอะ แต่ไม่แน่ใจว่าคุณจะเอาเขาหรือเปล่าแต่ลองพิจารณาดูนะแต่มันมีเกณฑ์ที่แบบว่าถ้าคนคนนี้มีการกลับมาเขาจะมีการปรับปรุงตัวเองที่ดีขึ้นหลังจากที่ทำตัวแย่ๆกับคุณอะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ตัวอาจจะคิดว่าไม่แต่มันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้แบบลองดูก่อนไหมสักนิดนึงถ้าไม่โอเคก็ถีบออกไปแค่นั้นแหละ ราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับ ราศีพฤษภในช่วงเดือนกุมภาพันธ์65มาดูกัน ยูเรนัสราศีกุมค่ะ แอเรียสราศีเมษค่ะสกิทาเรียสราศีธนู ราศีกุมราศีเมษแล้วก็ราศีธนูโอเคค่ะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆจ้ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย